โจทย์บอกมาว่าความน่าจะเป็นที่นักเรียนคนหนึ่ง สอบผ่านวิชาคณิตศาสตร์เท่ากับสองส่วนห้า และสอบผ่านวิชาภาษาอังกฤษเท่ากับหนึ่งส่วนสาม ถ้าความน่าจะเป็นในการสอบผ่านอย่างมากหนึ่งวิชาเท่ากับสิบสามส่วนสิบห้า สิ่งที่โจทย์ถามก็คือแล้วความน่าจะเป็นที่เขาจะสอบผ่านอย่างน้อยหนึ่งวิชาเท่ากับข้อใดต่อไปนี้ น้องครับโจทย์ความน่าจะเป็นลักษณะนี้น้องต้องใช้แผนภาพเวนเออร์เลอร์ในการแก้ปัญหานะครับ แผนภาพเวนเออร์เลอร์ขั้นแรกน้องก็วาดกรอบสี่เหลี่ยมนะครับ ซึ่งกรอบสี่เหลี่ยมนี้ก็คือความน่าจะเป็นของเหตุการณ์ทั้งหมด ตัวย่อก็คือ พี เอส นะครับ และน้องก็ต้องรู้นะครับ ความน่าจะเป็นของเหตุการณ์ทั้งหมดก็ต้องมีค่าเท่ากับหนึ่ง ความน่าจะเป็นที่จะสอบผ่านวิชาคณิตศาสตร์เท่ากับสองส่วนห้า ความน่าจะเป็นที่จะสอบผ่านวิชาภาษาอังกฤษเท่ากับหนึ่งส่วนสาม ความน่าจะเป็นในการสอบผ่านอย่างมากหนึ่งวิชาเท่ากับสิบสามส่วนสิบห้า อ่าน้องต้องดูแผนภาพเวนเออร์เลอร์ให้เป็นนะครับ พื้นที่ส่วนนี้นะครับ คือสอบไม่ผ่านอะไรเลย พื้นที่ส่วนนี้คือสอบอังกฤษผ่านอย่างเดียว พื้นที่ส่วนนี้คือสอบคณิตศาสตร์ผ่านอย่างเดียว พื้นที่ส่วนนี้คือสอบผ่านทั้งคณิตศาสตร์และอังกฤษนะครับ สอบผ่านอย่างมากหนึ่งวิชา ก็คือสอบไม่ผ่านเลย หรือสอบผ่านหนึ่งวิชานะครับ ดังนั้นน้องก็จะได้พื้นที่ทั้งหมด ยกเว้นพื้นที่ที่สอบผ่านสองวิชานะครับ มีพื้นที่เท่ากับ สิบสามส่วนสิบห้า อ่างั้นพี่ถามน้องนะครับ ตรงส่วนนี้จะเป็นเท่าไหร่ พื้นที่ส่วนนี้ก็คือพื้นที่ทั้งหมด ก็คือหนึ่ง ลบด้วยพื้นที่สีส้มนี้นะครับ ก็คือสิบสามส่วนสิบห้า หนึ่งเนี่ยก็คือสิบห้าส่วนสิบห้า สิบห้าลบสิบสามได้สอง น้องก็จะได้สองส่วนสิบห้านะครับ ต่อมานะครับ โจทย์ถามหาความน่าจะเป็นที่จะสอบผ่านอย่างน้อยหนึ่งวิชา สอบผ่านอย่างน้อยหนึ่งวิชา ก็คือสอบผ่านหนึ่งวิชา หรือสอบผ่านสองวิชานะครับ ดังนั้นก็คือพื้นที่ส่วนนี้นะครับ อ่าน้องมาหาพื้นที่ตรงนี้กันก่อนนะครับ พื้นที่ตรงนี้นะครับ ก็คือพื้นที่ทั้งหมดนี้ ก็คือสองส่วนห้า ลบด้วยพื้นที่ส่วนนี้ก็คือสองส่วนสิบห้า ทำส่วนให้มันเท่ากัน น้องเอาสามคูณบนคูณล่าง น้องจะได้เป็นหกส่วนสิบห้า หกลบสองน้องได้สี่น้องก็จะได้เป็นสี่ส่วนสิบห้า อ่าดังนั้นพื้นที่สีเขียวนี้นะครับ จะมีค่าเท่ากับ พื้นที่ส่วนนี้ก็คือสี่ส่วนสิบห้า บวกกับ พื้นที่สีน้ำเงินส่วนนี้ ก็คือหนึ่งส่วนสามนะครับ ตรงนี้น้องทำส่วนให้มันเท่ากัน เอาห้าคูณบนคูณล่าง น้องก็จะได้ห้าส่วนสิบห้านะครับ สี่บวกห้าได้เก้าน้องก็จะได้เก้าส่วนสิบห้านะครับ น้องนำสามมาตัดสาม สาม เก้า สาม ห้า สิบห้า ดังนั้นสิ่งที่โจทย์ถามก็คือความน่าจะเป็นที่จะสอบผ่านอย่างน้อยหนึ่งวิชา ก็คือพื้นที่สีเขียวส่วนนี้ ก็มีค่าเป็นสามส่วนห้านะครับ กลับมาที่โจทย์นะครับสามส่วนห้าก็จะตรงกับตัวเลือกที่สามดังนั้นข้อนี้ตอบข้อสาม โอเคนะครับ